ขโมยดวงมีจริงไหม ฟังนะ มีฮะ คำว่ามีของผมคืออะไรครับ ก็คือสมมติผมเป็นนักศึกษาโหราศาสตร์กูมีสมุดอยู่เล่มหนึ่งแล้วกูจดดวงลูกค้า แล้วไอ้สมุดเล่มเนี้ยกูวางไว้แล้วกูลืม ดวงคนขโมยอ่ะอันนี้ถูกขโมยดวง <laughs> อันเนี้ยอันเนี้ยขโมยดวงเลย <laughs> เอาถูกไหมก็คุณนะคนคนคนเรียนโหราศาสตร์ไอ้เหี้ยแรกๆก็ต้องมีสมุดจดดวงทุกคนแหละ มันนั่นจดให้มันแบบไอ้ดวงครูไว้ดวงมาล้านเปอร์เซ็นต์อ่ะ มันก็ต้องบางทีก็ต้องลืมหลงลืมกันบ้างไปท่องไปเที่ยวไปย่องไปเยี่ยวไอ้เหี้ยแล้วบางทีวางไว้ปั๊บไอ้เหี้ยเดินเผลอเลยไปหนังสือหาย ขโมยดวงเลย <laughs> คุณโอมสวัสดีครับสวัสดีครับ มีมีอย่างเงี้ยมีเลยมีไอ้ขโมยโดนขโมยด้วยนอกเหนือจากนี้ไม่มีครับไอ้อันนั้นผมฟังแล้วมันไม่ใช่ขโมยดวงหรอกไอ้อย่างนั้นเรียกว่าทำของผมถึงได้บอกตลอดในเพจผมเนี่ยว่าใครจะพิมพ์อะไรมาวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดจังหวัดเกิดตกฟากเนี่ยอย่าพิมพ์หน้าเพจหรือที่สาธารณะไอ้เหี้ย กูพูดตลอดเลยไอ้ขโมยดวงเอาดวงคนนี้ ดวงคนนี้รวยๆอยู่ปั๊บกูเอาดวงคนนั้นมาเสียบเพี้ยปั๊บไอ้เหี้ยกูรวยต่อที่ปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย มันทำไม่ได้ มันทำไม่ได้ เออไม่มีไม่มีถ้าทำได้นะ ถ้าทำได้นะไอ้เหี้ยกูรวยกว่าอีลอนมัสก์ไปแล้วไอ้สัตว์ รวยไปแล้ว โอ้โหเลิศเลยเหี้ยกูมานั่งมามามานั่งพูดภาษาไทยแล้วเหี้ยกูพูดภาษาเทพแล้วไอ้ห่า โอ้โหกูขโมยดวงบิลเกตมาแล้วน่ะ เออกูอยากเป็นใครก็ได้เหรอไม่ได้ จะบ้าไงบ้าบอคอหมูย่าง คิดไปได้ยังไงขโมยดวงไอ้ห่า เออเอ้ยทำของอะใช่ เอออย่างนั้นน่ะฟังแล้วผมไปนั่งฟังเลย ฟังแม่งตั้งแต่เรื่องผีเลยอะฟังยาวเลยมันเรื่องเป็นยังไงวะอ๋อมันแค่คำพูดคำพูดหนึ่งในเรื่องอะไม่ใช่สาระสำคัญคนที่เล่าเนี่ยก็ไม่ได้เจตนายกเรื่องขโมยดวงขึ้นมาพูดด้วยซ้ำนะคือเขาแค่เล่าเรื่องผีอะ